อุ้ยแซบพิกเล็ทของขึ้นซัดคนวิจารณ์แรง งานนี้มีคนหงายเงิบเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มีลูกสาวสวยทั้ง3คนอย่าง พิกเล็ท ชาราฎา เนยวรัฐฐา และแจมชรัฐฐา ซึ่งเราจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักสุดอบอุ่นของพวกเขาผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง แต่ล่าสุดมีเรื่องที่ทำเอาสาวพิกเล็ทถึงกับเดือดเมื่อถูกพูดถึงเกี่ยวกับระบบการจัดการภายในร้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของส่วนแบ่งค่าใช้จ่าย มีใจความว่าเงินก็ควรแบ่งพี่เนยพี่แจมด้วยนะคะ เพราะเขาก็ช่วยทำนะคะ ชื่อร้านก็ชื่อตัวเองไม่แบ่งเพื่อนคนอื่น ทุกอย่างของตัวเองไม่ค่อยแบ่งคนอื่น ฝากผู้ช่วยเพราะตัวเองไม่ค่อยทำ หรือเรียกง่ายๆคือเห็นแก่ตัว ไม่นึกถึงคนอื่นตรงๆ ก็สงสารเนยนะ เพราะพิกเล็ทดูรักแต่พี่แจม ถ้าชื่อร้านตัวเอง เงินตัวเองก็เก็บ ทำไมไม่ทำเองทุกอย่างละ ห่วงแต่สวยให้แต่พี่เนยทำก็ไม่ดีนะคะ พูดเพราะเตือนว่าอย่าเห็นแก่ตัวมาก เดี๋ยวไม่มีคนรักเตือนค่ะ ซึ่งทางด้านพิกเล็ทตอบกลับว่า บ้านเดียวกับเราเหรอ รู้จักเราจริงๆเหรอ ถึงรู้ว่าเราคิดแบบไหน รู้เหรอคะว่าทำไมเงินถึงไว้ที่บช.ชื่อเรา แล้วเงินที่ได้เราเอาไปทำอะไรบ้าง รู้เหรอว่าเราตกลงกันยังไง แล้วรู้เหรอว่าเบื้องหลังกว่าจะเป็นร้านนี้เราทำอะไรบ้าง บางอย่างก็ไม่ได้พูดให้คุณต้องรู้ ต้องให้แจกแจงทุกอย่างหลังบ้านเหรอ อินบ็อกซ์มาถามนี่เดี๋ยวตอบให้ ไม่รู้ดีอย่าพูดพี่ก็พี่เราไม่ใช่พี่คุณ